ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีสร้างผลงานที่งดงามอย่างยิ่งในศึกฟุตบอลเยาวชนรายการสำคัญอย่างศึกฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์เอเชีย U สิบเจ็ด รอบคัดเลือกปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นการแข่งขันที่หลายชาติในทวีปต่างต้องการใช้เวทีนี้ในการแสดงศักยภาพของนักเตะดาวรุ่ง โดยเฉพาะการเก็บคะแนนสำคัญเพื่อเข้าสู่รอบสุดท้ายที่ถือว่าเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฟุตบอลเยาวชนในเอเชียสำหรับทีมชาติไทย U สิบเจ็ด เกมในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ณ สนาม Chonburi Stadium ได้กลายเป็นอีกหนึ่งวันที่แฟนบอลไทยรู้สึกภูมิใจ เพราะทีมสามารถโชว์ฟอร์มเหนือชั้นเอาชนะทีมชาติมาลดีฟ U สิบเจ็ด ด้วยสกอร์ เจ็ดถึงหนึ่ง ซึ่งเป็นผลการแข่งขันที่สะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพ ความมั่นใจและความพร้อมของนักเตะไทยในการเดินหน้าไล่ล่าตั๋วสู่รอบสุดท้ายทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลเยาวชนระดับทวีปครั้งนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม บรรยากาศในสนามวันนั้นเต็มไปด้วยความคึกคัก แฟนบอลไทยจำนวนมากเดินทางมาเชียร์นักเตะดาวรุ่งอย่างอบอุ่น และสิ่งที่ทำให้การแข่งขันนี้มีความพิเศษยิ่งขึ้นก็คือการได้เห็นพัฒนาการของทีม U สิบเจ็ด ไทยที่มีระบบการเล่นชัดเจนขึ้น เร็วขึ้นและมีความเข้าใจเกมที่ดีขึ้นจากการเฟ้นหานักเตะมากฝีมือทั่วประเทศ ผนวกกับการฝึกซ้อมที่เข้มข้นภายใต้สไตล์การทำทีมที่เน้นการครองบอล การเข้าทำที่หลากหลายการเล่นเพรสซิ่งตั้งแต่แดนบนรวมถึงการสร้างจังหวะต่อเนื่องอย่างมีแบบแผน เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มการแข่งขัน นักเตะไทยไม่รอช้าที่จะเข้ากดดันคู่แข่ง และใช้ความเร็วความคล่องตัวรวมถึงทักษะเฉพาะตัวสร้างโอกาสในแดนของมาลดีฟอย่างต่อเนื่อง ทันทีที่บอลเริ่มกลิ้งทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขามีความตั้งใจที่จะคว้าชัยชนะในเกมนี้อย่างเต็มที่ การต่อบอลสั้นการประสานงานในพื้นที่แคบและการหาช่องยิงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลา จังหวะแรกของเกมเป็นการตอกย้ำความมั่นใจให้กับทีมไทยอย่างชัดเจน เพราะสามารถทำประตูขึ้นนำได้ตั้งแต่ช่วงต้นการแข่งขัน ซึ่งทำให้รูปเกมทั้งหมดถูกดึงเข้าสู่ความได้เปรียบของทีมไทยทันที การขึ้นนำเร็วช่วยให้ทีมไทยควบคุมจังหวะได้มากขึ้น และทำให้มาลดีฟต้องถอยไปตั้งรับ แถมยังเปิดพื้นที่ให้เกมรุกของไทยหาช่องเข้าทำได้ง่ายกว่าเดิม การยิงประตูแรกของไทยทำให้แฟนบอลส่งเสียงเฮดังสนั่น และยิ่งเป็นแรงผลักดันให้นักเตะในสนามเดินหน้าเล่นอย่างมั่นใจและสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้น หลังจากประตูเปิดหัวทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ยังคงเน้นเกมรุกอย่างต่อเนื่อง การขึ้นเกมจากด้านข้างทำได้ยอดเยี่ยม ทั้งปีกซ้ายและปีกขวาของไทยสามารถพาบอลทะลุแนวรับของมาลดีฟได้หลายครั้ง ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าทีมไทยมีความเร็วและความมั่นใจในการดวลตัวต่อตัวเป็นอย่างมาก ผู้เล่นในแดนกลางทำหน้าที่คุมจังหวะและกระจายบอลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งการวางบอลยาวการแทงทะลุช่อง และการคุมจังหวะเกมรุกให้ต่อเนื่องเป็นสิ่งที่กลายเป็นจุดเด่นในเกมนี้ มาลดีฟพยายามตั้งโซนรับในแดนของตัวเองแน่น แต่ก็เป็นเรื่องยากเมื่อไทยสามารถเข้าทำได้ทั้งจากริมเส้นและตรงกลาง การโจมตีอย่างหลากหลายทำให้แนวรับของมาลดีฟเกิดความผิดพลาดหลายครั้ง ก่อนจะนำไปสู่ประตูที่ สอง และ สาม อย่างรวดเร็วในครึ่งเวลาแรก เมื่อสกอร์ขยับห่างเป็น สามถึงศูนย์ ในนาทีไม่มากนักหลังจากเริ่มเกม ก็เห็นได้ชัดว่ามาลดีฟเริ่มเสียความมั่นใจ ขณะที่ทีมไทยยังคงเล่นอย่างดุดันและมีความกระหายประตูอย่างมาก นักเตะหลายคนของไทยกล้าที่จะลองยิงไกล กล้าลากเลื้อยกระชากผ่านผู้เล่นมาลดีฟและยังมีการเข้าทำแบบทีมเวิร์กที่ประสานกันอย่างลงตัว ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงระบบการเล่นที่ได้รับการขัดเกลามาเป็นอย่างดี โค้ชของทีม U สิบเจ็ด ไทยเองก็ยืนข้างสนามและคอยปรบมือให้กำลังใจนักเตะตลอดเวลา เพื่อให้ทุกคนรักษาจังหวะของตัวเองไว้และไม่ผ่อนเกม แม้จะนำห่างอยู่แล้วก็ตาม มาลดีฟเองพยายามตอบโต้ด้วยการเล่นเกมสวนกลับ หลายครั้งสามารถจ่ายบอลลึกให้กองหน้าที่มีความเร็ววิ่งทะลุแนวรับไทย แต่แนวรับของไทยมีความแข็งแรงและนิ่งมากพอที่จะดักจังหวะเอาไว้ได้เกือบทั้งหมด การยืนตำแหน่งอย่างมีระเบียบการเช็คล้ำหน้าการช่วยซ้อนและการไล่บีบในจังหวะตอบกลับถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของทีมไทยในแมตช์นี้ ผู้รักษาประตูของไทยแม้จะไม่ได้มีงานหนักมาก แต่ในจังหวะที่ถูกทดสอบก็ยังทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม ช่วยให้ทีมไทยรักษาความได้เปรียบไว้ได้อย่างมั่นคง ในช่วงครึ่งแรกทีมไทยสามารถยิงเพิ่มได้อีกจนทำให้สกอร์ขยับขึ้นไปถึง สี่ถึงศูนย์ ก่อนพักครึ่งซึ่งเป็นการตอกย้ำความเหนือชั้นของทีมทั้งในด้านแท็กติก ความเร็วและพละกำลังของนักเตะดาวรุ่งไทยที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรง ความมั่นใจและกำลังใจของเด็กไทยเพิ่มขึ้นทุกนาทีที่เกมดำเนินไป แฟนบอลในสนามต่างรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสุข ความหวังและความมั่นใจว่าไทยจะสามารถเก็บชัยชนะได้อย่างขาดลอยในเกมนี้ เมื่อเข้าสู่ครึ่งหลังทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ยังคงเดินหน้าเล่นเกมรุกอย่างเต็มที่โดยไม่ได้ถอยเกมหรือผ่อนความเข้มข้นลงแม้แต่น้อย ความกระหายและความตั้งใจที่จะพัฒนาเกมของเด็กไทยแสดงออกมาชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการเคลื่อนที่ที่ไม่มีหยุด การเข้ากดดันแนวรับมาลดีฟตั้งแต่ในแดนคู่แข่ง การต่อบอลเร็วเพื่อเจาะแนวรับและการจบสกอร์ที่เฉียบคมทั้งหมดกลายเป็นจุดที่ทำให้มาลดีฟรับมือได้ยากมากขึ้นในช่วงครึ่งหลัง แล้วประตูที่ ห้า ของไทยก็มาถึงอย่างสวยงามจากจังหวะการทำเกมต่อเนื่องที่ผู้เล่นไทยสัมผัสบอลกันอย่างแม่นยำ ก่อนจะยิงเข้าไปอย่างเฉียบคมทำให้สกอร์ขยับเป็น ห้าถึงศูนย์ จังหวะนี้กลายเป็นอีกหนึ่งประตูที่เรียกเสียงเชียร์จากแฟนบอลอย่างล้นหลาม บางคนถึงกับยืนปรบมือให้กับความยอดเยี่ยมในการคลาสบอลและการจบสกอร์ที่ละเอียดอ่อน แม้มัลดีฟจะพยายามอย่างมากเพื่อหาจังหวะสร้างความหวังให้ทีมตนเอง แต่จังหวะเกมที่ฝืนและการต้องเล่นภายใต้ความกดดันมากเกินไปทำให้ความผิดพลาดเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ อย่างไรก็ตามในช่วงนาทีหนึ่งทีมมัลดีฟก็สามารถยิงประตูตีไข่แตกได้สำเร็จจากจังหวะสวนกลับเร็วและการยิงอย่างเฉียบคม ซึ่งกลายเป็นประตูปลอบใจให้พวกเขา และเป็นช่วงสั้นๆที่ทำให้แฟนบอลในสนามสงบนิ่งก่อนจะกลับมาส่งเสียงสนับสนุนทีมไทยอีกครั้ง หลังถูกตีไข่แตกทีมไทยไม่แสดงให้เห็นถึงสัญญาณว่าจะลดเกมลงแม้แต่นิดเดียว กลับกันเด็กไทยยิ่งเดินหน้าสร้างความกดดันมากกว่าเดิมราวกับต้องการพิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพขั้นสูงของทีม ความเร็วการยิงที่เฉียบคมการผ่านบอลที่แม่นยำสร้างจังหวะที่ทำให้ประตูที่ หก และ เจ็ด ของไทยเกิดขึ้นอย่างไม่ยากเย็น เกมเดินหน้าอย่างสวยงามต่อเนื่องจนสกอร์กลายเป็น เจ็ดถึงหนึ่ง ในช่วงท้ายเกมก่อนจะจบลงด้วยชัยชนะอย่างขาดลอยของทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ผลการแข่งขัน เจ็ดถึงหนึ่ง ไม่ใช่เพียงสกอร์ที่ตอกย้ำความสำเร็จในแมตช์นี้เท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมของทีมไทย U สิบเจ็ด ในการเดินหน้าต่อสู่รอบสุดท้ายของรายการ AFC U-17 Asian Cup สองพันยี่สิบหก การทำได้ถึง เจ็ด ประตูในเกมระดับนานาชาติถือเป็นสัญญาณที่ดีอย่างมากสำหรับวงการฟุตบอลเยาวชนของไทย ซึ่งกำลังเดินหน้าพัฒนาทั้งระบบคัดตัว ระบบฝึกซ้อม และสไตล์การเล่นของนักเตะรุ่นใหม่อย่างจริงจัง ชัยชนะครั้งนี้ยังสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทยทั่วประเทศได้เห็นว่าด้วยความมุ่งมั่นและความทุ่มเท เด็กไทยสามารถแข่งขันกับนานาชาติได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการเล่นที่ชาญฉลาด การทำงานเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพ การจบสกอร์ที่แม่นยำหรือความแข็งแกร่งของร่างกายและจิตใจ ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสู่ความสำเร็จในอนาคต นอกจากนี้เกมนี้ยังทำให้โค้ชและทีมงานมีความมั่นใจมากขึ้นในการวางแผนและเตรียมทีมสำหรับแมตช์ต่อๆไปเพราะเห็นได้ชัดว่าระบบการเล่นเริ่มเข้าที่ นักเตะเข้าใจแท็กติกมากขึ้นและมีความสัมพันธ์ในสนามที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แฟนบอลไทยเองก็รู้สึกภูมิใจอย่างมากกับผลงานของทีม U สิบเจ็ด ซึ่งไม่เพียงแค่คว้าชัยชนะเท่านั้น แต่ยังโชว์สไตล์การเล่นที่ดึงดูดสายตา เปี่ยมไปด้วยพลังและสื่อถึงความเป็นฟุตบอลสมัยใหม่ที่เน้นทั้งความเร็ว เทคนิคและความเข้าใจเกมสไตล์การต่อบอลฉับไวและการกดดันคู่แข่งตลอดเวลาของทีมไทยสะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมในการก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้นในอนาคตอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่ชัยชนะแต่เป็นสัญญาณของพัฒนาการที่ต่อเนื่องและยั่งยืนของฟุตบอลเยาวชนไทย หลังจบเกมนักเตะหลายคนได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลและสื่อมวลชน โดยเฉพาะผู้เล่นในเกมรุกที่สามารถสร้างสรรค์จังหวะได้ดี ยิงประตูได้หลายครั้งและดึงความสนใจจากทุกคนในสนามความสามารถในการอ่านเกมรักษาระบบการเล่นและการเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาดทำให้ทีมไทยดูเหนือกว่ามัลดีฟแทบทุกด้าน ขณะที่แนวรับก็ได้รับคำชมเช่นกันในด้านความนิ่ง ความแน่นอนและความสามารถในการรับมือกับจังหวะสวนกลับของคู่แข่ง เมื่อมองในภาพรวมการแข่งขันนัดนี้ไม่ใช่เพียงเกมแห่งชัยชนะ แต่ยังเป็นบทพิสูจน์ถึงผลลัพธ์ขององค์การวางแผนระยะยาวของสมาคมฟุตบอลไทย การสร้างระบบพัฒนาเยาวชนที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น การเลือกโค้ชที่เหมาะสมรวมถึงการเปิดโอกาสให้นักเตะรุ่นใหม่ได้รับประสบการณ์การแข่งขันระดับชาติและระดับนานาชาติอย่างสม่ำเสมอ นักเตะหลายคนในทีมชุดนี้ถูกจับตามองว่าอาจก้าวขึ้นไปเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคต ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนบอลไทยภาคภูมิใจอย่างมาก โดยสรุปแล้วเกมที่ทีมชาติไทย U สิบเจ็ด เอาชนะมาลดีฟส์ U สิบเจ็ด ด้วยสกอร์ เจ็ดถึงหนึ่ง ในศึก AFC U-17 Asian Cup สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกณสนาม Chonburi Stadium ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นหนึ่งในชัยชนะที่สวยงามที่สุดของทีมเยาวชนไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ทั้งในด้านสกอร์และรูปแบบการเล่น ชัยชนะนี้ได้สร้างความมั่นใจให้ทั้งทีมงาน นักเตะและแฟนบอลและเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของฟุตบอลไทยในการเดินหน้าสู่การแข่งขันระดับสูงของเอเชียในอนาคต ด้วยพลังของเด็กไทยความตั้งใจและความมุ่งมั่นเราเชื่อว่าทีมชุดนี้มีศักยภาพที่จะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้วงการฟุตบอลไทยอย่างแน่นอนในวันข้างหน้า